วันนี้นะฮะผมจะ ยก Server นะฮะที่เป็น Rack Server มาให้ ทุกคนได้ดูกันนะฮะของจริงฮะของจริง ก็ไม่ไม่จริงแล้วกัน ยกมาให้ดูกันนะฮะดูนะฮะ ฟิง ดาดา ดาดา อันนี้คือเราใช้เทคโนโลยี AR นะฮะอ่าได้ rack เลย นะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนเอาใหม่ฟิง อ่านะฮะ อันนี้คือ rack นะครับที่มี rack Server ที่อยู่ใน Data Center นะครับใน Data Center ถ้าคุณเห็น Tower แบบนี้ มันคือ rack แบบนี้แหละเฮ้ยทำไมมันเบี้ยวๆวะบึ้งเอาใหม่ เออเดี๋ยวต้องปรับปรุงนะเวอร์ชันต่อไปนะมันเป็นแบบนี้แหละหน้าตามันเป็นแบบนี้นะฮะมันก็จะประกอบไปด้วยชั้นๆนะฮะเขาเรียกว่าเป็น U นะฮะ U unit นะแล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์อยู่ตัวหนึ่งเป็นคอมพิวเตอร์กลางผมว่ามันทำไมนะ เออต้องต่อสู้กับมันนิดนึงนะเป็นคอมพิวเตอร์กลางนะฮะ ที่เอาไว้ใช้ควบคุม อ่า Blade Server อ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดู ข้างในนี้นะฮะเห็นไหมมันจะแบ่งเป็นชั้นๆนะเหมือนเหมือนชั้นเก็บของอะ่ะในแต่ละชั้นเราจะเรียกว่า หนึ่ง U นะครับทีนี้มันจะมีชั้นใหญ่กับชั้นเล็กใช่ไหมไม่มีอะไรเหมือนกันคือ หนึ่ง U คือไอ้ชั้นเล็กสุดนั่นแหละไอ้ชั้นที่มันกว้างขึ้นมามันคือใส่ Server แบบ สอง U นะครับก็คือเขาเช่าที่ สอง U นั่นแหละเหมือนเช่าตึก สอง ชั้นน่ะเออข้างล่างสุดเนี่ยเราเป็น เอ็น เอส Server ไอ้ เอ็น เอส Storage ไอ้ไอ้ rack ตัวนี้มี เอ็น เอส Storage ด้วยอาจจะผมอธิบายภาพรวมก่อนแล้วกัน ใน rack หนึ่ง rack เนี่ยเวลาเขาเช่าใช้พื้นที่เขาจะเช่าเป็น U นะฮะ U ก็คือ หนึ่ง ชั้นเหมือนเราเช่าตึกเลย ในแต่ละชั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครตัวไหน Server ตัวไหนที่ใช้ สอง ชั้นเขาก็จะเสียตังค์แบบ สอง ชั้น นะครับดูซิว่า Server ตัวนี้มีอะไรบ้างนะไอ้ rack ตัวนี้มีอะไรบ้างนะฮะ rack ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยด้านล่างสุดคือ เอ็น เอส Storage เห็นไหม เอ็น เอส Storage ไหมข้างล่างนะเห็นไหม ไอ้ล่างสุดอะคือ เอ็น เอส Storage ไอ้ข้างล่างมันเป็น hard disk เสียบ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 กันเต็มไปหมดเลย เอ็น เอส Storage เอ็น เอส Storage หรืออีกชื่อหนึ่งว่า Network Attached Storage เป็น Storage ที่เขาเชื่อมกันด้วยระบบ Network นะเป็นเหมือน Storage กลางนะครับ ส่วนแท่งดำๆตั้งแต่ชั้น สอง ถึงชั้น สี่เนี่ยคือคือ Server Server ใน rack เนี่ยเขาจะไม่ได้เป็น Server ตั้งๆแบบที่บ้านเรานะมันเป็น Server เขาเรียกว่า Blade Server เป็น Server แนวนอน Server แนวนอนเนี่ยทำให้เราใช้พื้นที่ใน rack ได้ มากที่สุด อย่างที่ผมบอก rack หนึ่ง rack เนี่ยมันมันเวลาเขาเช่าเช่าวาง Server เขาเช่าเป็นชั้นไง เขาก็เลยอยากจะเช่าแล้วใส่ให้ได้มากที่สุดใช่ไหม ด้านบนขึ้นมาก็เป็น Server เหมือนกันแต่เป็น Server แบบ สอง ชั้นนะครับเป็น Server แบบที่เป็น สอง U นะ อ่า มีโน้ตบุ๊กอันนึงคืออย่างนี้เวลาที่เขาเอา Server ไปวางไว้บนไปวางไว้ใน Data Center เขาไม่ได้เอาจอใส่ไปด้วยเพราะว่ามันทำให้เปลืองพื้นที่ไงใครจะไปบ้า เช่าพื้นที่สำหรับวางจอ ขออีกรอบขอ reset อีกรอบใครจะไปบ้าเช่าพื้นที่สำหรับวางจอตัวนี้เนี่ยเขาก็เลยมีคอมพิวเตอร์ตัวกลางตัวหนึ่งเวลาเขาจะ อ่าเข้าไป config หรือตั้งค่าอะไรในใน ใน rack ตัวเนี้ยในใน Server ตัวไหนเขาก็จะใช้วิธีการรีโมทเข้าไป รีโมทเนี่ยแหละรีโมทโดย Linux รีโมทรีโมทต่างๆเขาจะใช้คอมพิวเตอร์กลางตัวนี้เขาเรียกว่า terminal เราจะเรียกคอมพิวเตอร์ตัวกลางนี้ว่า terminal นะครับทำหน้าที่สำหรับเป็น interface สำหรับที่จะ config หรือปรับแต่งตั้งค่าใน Server ต่างๆ Rack ตัวนี้มี ยู พี เอส ด้วยเห็นไหม ยู พี เอส เห็นไหมนั่นแหละคืออันนี้คือเครื่องสำรองไฟ เครื่องสำรองไฟปกติเลย เครื่องสำรองไฟที่เอาไว้สำหรับคือ Data Center เนี่ยในในใน rack ตัวนี้มัน Server ทุก Server ใน Data Center ถือเป็น Server ที่สำคัญ เพราะว่าเราก็หวังว่าไม่ให้ service เราล่มไฟดับใช่ไหม และการจ่ายไฟเนี่ยมันก็ถือเป็นสำคัญถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟดับไฟไม่เสถียรเนี่ยเขายังมี ยู พี เอส ตัวนี้ ยู พี เอส คอยที่จะ จ่ายไฟจ่ายไฟสำรองให้กับ rack ตัวนี้นะด้านบนก็เป็น Server เหมือนกันเป็น Server สอง ยู นะมีฮาร์ดดิสก์นะนี่แม่งเจ๋งว่ะอันนี้เทคโนโลยี AR นะฮะขออีกรอบ ปิ้งเออแบบนี้นะอันนี้คือ Server อันนี้คือ rack หนึ่ง rack นะอันนี้ยี่ห้ออะไรนี้ โอคอม ยี่ห้อโอคอม นะฮะก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับใครที่เข้าไปต้องไปทำงานใน Data Center นะฮะก็อาจจะต้องเจอไอ้ประหลาดๆแบบนี้จะได้มีความรู้เนาะจะได้คุยกับเขารู้เรื่องเออสวัสดีครับผม ปิดก่อน